สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวสวัสดีก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับสวัสดีทุกท่านก่อน
วันนี้นะครับ ลูกค้าก็มารับรถนะครับ มาซื้อเงินสดเลย ผมตอนแรกผมบอกตรงๆเลยนะ ซื้อเงินสดเต็นท์ก็ไม่อยากขายเท่าไหร่ แต่ถ้าเราได้พูดไปแล้วแล้วก็ ตัดสินใจขาย ตอนแรกพี่เขายังลังเลครับ ต่อรองกันไม่ได้อยู่ประมาณ 5,000 บาท ผมก็เลยบอกว่าไม่ได้ราคานี้ผมขายให้ได้ไม่ได้จริงๆ แต่สุดท้ายพี่เขากลับมาเอารถคันนี้มันสวยจริง ๆ ครับ สวยแล้วก็ไม่ต่อครับ <laughs> ถ้าต่อไปตรงนี้ผมไม่ขายแน่นอน อันนี้เป็นไงพี่มาเจอรถงามปะ
สุดยอดครับ มักครับมักหลายครับ
มาหมื่น รถหมื่นโลนะครับ รถหมื่นกิโลเนี่ย
10,000 กิโล รถปีที่แล้ว
ได้ชุดแต่งได้หมดนะครับ มาเจอเรามากเลย
มักเลยครับ มักขนาดเลย
ที่จริงอะผมเสียงไปหลังบ้านนะครับคันนี้เดี๋ยว
ซ้ำเป็นพ่อสาวผู้งามอ่ะ
ชุดแต่งอะไรก็มีหมดนะครับ อันนี้พี่กับมาจากเมืองนอก
ครับผมมาจากเมืองนอก
ก็ดีแล้วครับฟอร์ดนี่ถามว่าตอนนี้อันดับ3ของประเทศนะการขาย ผมก็ยอมรับว่ามันตัวใหญ่มันใหญ่คุ้มเอาเปรียบเทียบรุ่นต่อรุ่น ถ้าเอาวิโก้มาใส่หน่อยลงเลยดิเจอฟอร์ดไปแล้วต้องก้นฟอร์ดบักใหญ่เนาะแล้วพี่ไปขี่อยู่ทางอิสราเอลเขารถตัวใหญ่ๆบ่ล่ะมันก็ถือว่าเอาไว้ใช้งานเนี่ยคุ้ม ลูกค้าก็อยู่อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามเรานี่เองนะครับ มารับรถที่เต็นท์นะครับ เดี๋ยวรอโอนเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวรับรถรับเล่มไป แต่นี้เอาเงินไปก่อน
นะครับ
แล้วเอารถไปกลับไปเลย <laughs> แล้วรอเล่มนะ
โอเคนะครับก็วันนี้นะครับก็รู้สึกยินดีมากนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับแล้วก็
เอาพี่ผู้ค้ามา
สวัสดีครับ
และเนี่ยนะคนที่พามาติดตามใน YouTube นะครับก็
ผมติดตามไม่ได้ เลย
สวัสดีครับเป็นไงบ้าง
พี่เป็น FC นี่คนเรียนมา
ครับครับติดตามเรามาแต่โดนแล้วครับ
หลายปีไป
หลายปีเป็นปีสองปีเลยครับ
ครับ
ร้านนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ
โอตคา ก็เลยอยู่ใกล้ๆนี่ก็เลยเบิ่งตลอด
ครับครับครับ
ไอ้สโลแกนนี่ยังครับพี่
ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับ
น่าชัดเจนก็ดีมาอีกแล้วโอ้
เด็กก็
ของแท้ตัวนี้ของแท้
ยังได้อยู่
ยังไงครับของแขก ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณเพื่อนนะครับขอบคุณลูกค้านะครับ
ขอบคุณมากนะครับ ครับผม
เดี๋ยวผมพาดูรถนะครับเดี๋ยวผมพาดูรถคันนี้นะครับเป็น
ที่เลิกดีครับ
Ford Ranger นะครับคันนี้นะครับปี
ครับ พี่คันนี้ผมมีกำไรนะผมบอกให้เพิ่น
2022 นะครับ คันนี้ก็ถามว่าสวยไหมสวยมากเลยนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลขไมล์อยู่ที่
เชื่อให้เจ้าเลยนะ FC กันขออภัยหลายๆ ปล่อยตัว
10,000 กิโลนะครับผมก็เอาเข้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ลูกค้านะครับลูกค้าจบเงินสดนะครับ 445,000 บาทเรียบร้อยนะครับรถ 10,000 กิโลปี 2022 นะครับพร้อมโอนให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับคันนี้คือเจ้า Ford Ranger นะครับคันนี้ปี 2022 ไปแล้วนะครับ ยังไม่ได้รีวิวลงขายเลยนะครับก็ลูกค้ามาจากอำเภอนาเชือกเดินทางมาจากอิสราเอลก็จบเงินสดไปเรียบร้อยนะครับดูนะครับเลขไมล์ 10,000 กิโลของแท้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่นะครับ 10,000 กิโลแท้ไหมนะครับดูนะครับนี่ครับ 10,000 กิโลของแท้แน่นอนนะครับคันนี้ เป็นไงบ้างนะครับ 10,000 กิโลของแท้แน่นอน กับเจ้า Ford Ranger คันนี้สวยจริงๆครับ บอกได้เลยคำเดียวว่าห้องเครื่องนี้ไม่ต้องพูดถึงใหม่กิ๊บใหม่จริงๆ เหมือนรถใหม่ป้ายแดงนะครับ ลูกค้าก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากมายนะครับคันนี้ก็คือเหมือนเราซื้อรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ ในราคาอยู่ที่ 445,000 บาท กับ Ford Ranger นะครับ ดูช่วงลงช่วงล่างเดี๋ยวผมให้ดูนะครับช่วงล่างนะครับดูนะครับสติ๊กเกอร์อะไรใหม่หมดเลย สำหรับคันนี้นะครับ ขอบคุณนะ ขอบคุณมากๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนิพนธ์ออโต้คาร์ช่องทางเพจแล้วก็ YouTube ด้วย Ford ยังมีเหลือนะครับ ยังมีเหลืออยู่นะครับ
ก็ไม่ได้
นี่นะครับยังไงก็
เป็นของงาน แต่ว่าระบบไฟอย่างเขาถึงมีสร้างไปเรียน เขาจะได้เรียนรู้ตรงนั้น
ก่อนจากกันไปนะครับพี่เทยศด้วยนะครับ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะ
นะครับขอบคุณลูกค้านะครับสำหรับที่ใครนะครับที่อยากแวะมาดูรถที่เต็นท์นะครับที่เข้ามาเลยนะครับอยู่ที่มหาสารคามบ่ไกลนะครับพี่นะ โดยบรรยากาศโดยรอบบ่มีคู่แข่งครับ บ่มีคู่แข่งครับเอานิพนธ์เบอร์ให้เบิ้ลเบิ้งแน่นี่ครับบ่มีคู่แข่งครับ
ทุ่งนา แต่ ทุ่งนานะ มีแต่ป่านะครับเนี่ย
ยังไงก็ ขอบคุณเสียนะครับ
เอา
ยังไงก็ขอขอบคุณเสียมากๆเลยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
ครับลดราคาให้นะครับก็ได้ของดีไปยังไงก็เอาไปใช้งานอีกโดดๆครับ
นะครับเจอกัน
มีหยังก็เข้าไปคอมเมนต์เลยเด้อครับมีหยังก็ได้เข้าไปคอมเมน
ไปใช่มาเลย
เดี๋ยวจะไปคอมเมนต์ให้ครับผม
ต์น้ำแน่ เอาโอเคครับผม
ครับขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ลาก่อนสวัสดีครับ
คุณครับผู้ใดอยากได้ไปใช้รถมือสองสภาพดีๆมาเลยบ่ผิดหวัง
ครับ นี่